โยกลับสู่ชาว FIFA MOBILE กลับสู่ชาวซีซั่นนะครับผมวันนี้ผมในซีเกมทีในเกม FIFA MOBILE กับการแปลกจากไหนใครก็ชอบดูครับผม ซึ่งจริงๆแล้ววันนี้ไม่ได้คิดว่าจะทำคลิปเลยนะครับผมแต่พอดีว่า มันเจ๊งใช่ไหมมันเจ๊งใช่ไหมเมื่อผมเจ๊งครับ มันจะต้องมีศึกล้างตาเกิดขึ้นครับผมมันจะต้องผมวันนี้ผมจะมาล้างแค้นผมจะมาถอนแค้นครับผม กับแพ็คแสนห้าครับผม บอกเลย ไม่มึงก็กูวันนี้หมด บอกเลยวันนี้หมด ถ้าไม่ได้อะไรคือหมดเลยอ่ะ ผมมีอยู่แสนห้าหมื่นอ่ะ ไม่ได้คือหมดเลยครับวันนี้ โห คือขอการ์ดพิเศษสักใบมันจะตายหรือไงวะ คือตอนนี้ก็ที่ว่าฝนตกถ้ามีเสียงฝนแทรกเข้าไปก็ต้องขออภัยนะครับ แล้วก็ถ้าเน็ตช้าก็คงเป็นเพราะฝนตก เอ้ยหลีกวัน เดี๋ยว เราจะต้องไปเปิดแพ็คล่อก่อนครับ เตรียมแพ็คแพ็คล่อไปแล้วครับแพ็คห้าหมื่นครับผม ไม่ต้องมาถามนะผมหาเงินทำไมผมหาเงินเร็ว ก็ขายนักเตะผมไม่ได้โกงนะ มีคนเคยมาถามว่าผมโกงหรือเปล่า พี่โกงหรือเปล่าผมก็ต้องขอบอกไว้ก่อนแล้วผมไม่ได้โกงนะ ไม่อยากเสี่ยงครับ แม่งโดนแบนมางามไส้ แพ็คล่อครับผมแพ็คล่อ ล่อได้ส้นตีนมากครับผมโอ้โหล่อตีนกูใช่ไหมเลย ออปูแพ็คฟรีครับผม โถไอ้สัตว์เอ้ยกะว่ามันได้โรนลโดมุสไวก็จบแล้วไม่ทำต่อแล้วเลยเนี่ย ก็นี้นะเว้ย อี เอ มึงฟังไว้เลยนะกูจะเปิดอีกแพ็คหนึ่ง ถ้ากูไม่ได้อะไรนะกูด่าแทนมึง ไม่ถามว่าผมด่า อี เอ ทางไหนผมด่าในนี้แหละผมด่ามันไม่ตรงนี้ เดี๋ยวมึง เราล่อเราต้องล่อให้หมด เปิดแพ็ค แพ็คฟรีล่อก่อน โอ้โหมึงเอ้ย แสนห้าที่ผมซื้อนักเตะได้อีกหลายตัวนะเนี่ยผมลงทุนขายมิสต้าผมซื้อมา โอ้โห ได้ตัวห้าสิบอย่างนี้ ผมว่ามีลางไม่ดีแล้วอ่ะ มา อะไรนะชิตังเมโป้งควยมา ชิตังเมโป้งควย โอ้ย ไม่คิดว่าจะเปิดเลยนะมันแต่มึงไปแล้วแต่มันซื้อมาแล้วอ่ะ โอ้โห ปัตตันเล่โอเอซีเมื่อคืนเสมอนี่โอ้แม่ง จบแล้วครับ โอ้แม่งเอ้ยเนี่ยแม่งไม่อยากได้โทเค็นผมอยากได้นักเตะมันอะโอ้ไออินฟอร์มหัวคุยนี่กะ โอ้ย ยับเลยครับ เจ๊งยับเลยครับ แต่เดี๋ยวมันออกมาอีกแน่ครับวันนี้มันหมดมันออกอีกแน่ โอ้โหเซ็งว่ะ ต้องหาอีกสามแสนเพื่อเปิดไหมเนี่ย เพราะว่าอะไรแม่ง สเตอร์ลิงห้าหมื่น เบโกวิชห้าหมื่น เฮกตอร์สองหมื่น นาโดสองหมื่น เดี๋ยวผมผมขอคิดก่อนว่าผมจะเปิดดีไหม อืม สัตว์มันกากได้ใจกูมากเลย โอ้โหควยมากครับ อะไรอ่ะ อ๋อเหี้ยกากที่ไหนไม่รู้ครับผม ไม่เคยเจ๊งหนักขนาดนี้มาตั้งนานแล้วนะ โอ้โห ตั้งแต่ได้นอยเออร์ปั๊บแม่ง อี เอ แกล้งกูเลยอ่ะ อ๋อนี่ครับไอ้พวกพวกชุดนี้เดี๋ยวก็หมดแล้วนะของไอ้พวกเนี้ย อืมเซ็งครับจะได้ครับ ได้ของอะไรดีปารีสเหรอ โอเคผมชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ผมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ไปด้วยนะ ถ้าเสียงผมไปยังไงต้องขอไปเพราะพอดีเจ็บคอเล็กน้อยครับผม ก็ไม่แน่นะแต่ถ้าผมขายเกิดหมั่นไส้ขายตั้งแต่คลิปผมอาจจะเปิดอีกแพ็คนะถ้าเปิดอีกแพ็ค ก็อาจจะลงวันนี้เลย โอเค ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ เฟี้ยวเปล่า โจ